เปิดใจน้องแท็กหนูน้อยคุกเข่าวันทยาหัตถ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ พระองค์ท่านทรงรับวันทยาหัตถ์กลับชาวเน็ตชื่นชม ตื้นตันหัวใจบอกน้องช่างโชคดีจริงๆ มีบุญมากมายเหลือเกิน
น้องแทครักในหลวงครับ รักมากมากโตไปอยากเป็นทหารครับ ไว้ดูแลในหลวง
ซึ่งน้องแท็กนั้นก็มีชื่อจริงว่าเด็กชายณรงค์ฤทธิ์สังสิทธิเวชอายุห้าขวบกำลังศึกษาอยู่ในระดับอนุบาลสามโดยน้องนั้นมีความฝันว่าโตขึ้นอยากจะเป็นทหารคอยดูแลในหลวง
โตไปอยากเป็นทหารครับ ไว้ดูแลในหลวง
แถมน้องก็ยังรักในความเป็นไทยเอามากๆ แต่งชุดผ้าไทยมีความจงรักภักดีต่อราชวงศ์จักรี ส่วนหนึ่งก็มาจากการปลูกฝังของคุณยายหรือนางพันวดีแพรทรงพัฒน์ที่พาน้องไปเฝ้ารับเสด็จหลายต่อหลายครั้งตั้งแต่น้องอายุได้ขวบกว่า
ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน
โดยคลิปวิดีโอสุดประทับใจนี้เป็นช่วงเวลาในพระราชพิธีซึ่งในหลวงและพระราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง
Go down just like Holy Mary, Mary on.
ซึ่งเจ้าของ account ที่ลงคลิปของน้องก็ยังบอกอีกว่าน้องแท็กอยากมารับเสด็จในหลวงด้วยตัวเองขณะที่ผู้ปกครองของน้องก็มักจะพามาเฝ้ารับเสด็จอยู่เป็นประจำ ได้ร่วมกิจกรรมแจกอาหารอยู่ตลอดพร้อมใส่ชุดไทยทุกครั้งที่มารับเสด็จ
Not just another Bloody Mary, Mary.
และนี่ก็ถือเป็นครั้งที่สองของน้องที่ในหลวงทรงรับวันทยาหัตถ์กลับ ในหลวงท่านทรงละเอียดรอบคอบมีวินัย และพระองค์ทรงไม่มองข้ามต้นกล้าต้นน้อยๆวันไหนที่น้องไม่ติดเรียนน้องก็จะร้องขอให้คุณยายพาไปรับเสด็จบอกว่าต้องการจะไปถวายกำลังใจให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีซึ่งก่อนหน้านี้ในหลวงก็ทรงมีพระเมตตาต่อน้องแท็กด้วยการทรงวันทยาหัตถ์ตอบเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดนครปฐมแต่ครั้งนั้นไม่ได้เป็นข่าวเป็นกระแสเหมือนอย่างครั้งนี้
งงนะว่าไม่คิดว่าจะมีการแชร์เยอะอย่างนี้ ได้แชร์ให้รู้ว่าเด็กตัวนี้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ปลื้มมากปลื้มปิติดีใจมากน้ำตาไหลเลย
พอเห็นความมุ่งมั่นและเป้าหมายที่แน่วแน่ของน้องแล้วพี่ๆชาวเน็ตก็พากันซาบซึ้งใจไปตามๆกันขอให้น้องแท็กได้เติบโตไปเป็นทหารกล้าเหมือนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้และหลายคนก็พากันชื่นชมไปถึงคุณยายของน้องที่เลี้ยงดูปลูกฝังหลานชายมาเป็นอย่างดีน้องคือต้นกล้าแห่งคนรุ่นใหม่โตขึ้นน้องจะต้องภูมิใจมากๆกับโมเมนต์ประวัติศาสตร์นี้เป็นแน่ยังไงก็ขอให้น้องแท็กทำตามความฝันให้สำเร็จด้วยค่ะ
น้องแทครักในหลวงครับ รักมากมากโตไปอยากเป็นทหารครับ ไว้ดูแลในหลวง